Alex Lacazette, Alex Lacazette.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น แฟนบอลอาร์เซนอลสุดปลื้มหลังทีมรักอาจได้เซ็นฟรีแข้งเจ้าของสถิติสโมสร สาวกปืนใหญ่อาร์เซนอลพากันดีใจ หลังมีข่าวว่าทีมรักอาจได้เซ็นสัญญานักเตะเจ้าของสถิติสโมสรมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แบบฟรีๆ สาวกปืนใหญ่อาร์เซนอลออกมาใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียอย่าง Twitter ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อรายงานข่าวที่ว่าพวกเขาอาจได้เซ็นสัญญาดิสเมอร์เทนของนาโปลีมาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัว ทางนี้กองหน้าทีมชาติเบลเยียมกำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดในช่วงซัมเมอร์นี้ และมีรายงานจากเอลแมตติโนหนังสือพิมพ์รายวันของอิตาลีที่เผยว่าอาร์เซนอลให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากองหน้าของนาโปลีรายนี้ในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงทำเอาสาวกเดอะกันเนอร์ส่วนหนึ่งรู้สึกว่าเมอร์เทนจะเป็นการเสริมทีมที่ดีสำหรับยอดทีมแห่งศึกพรีเมียร์ลีกโดยมีความคิดเห็นอย่างเช่นสามประสานแดนหน้าเมอร์เทนโอบาเปเป้ฟังดูดีมากหวังว่าเขากำลังจะเดินทางมาเขายอดเยี่ยมนะเหมือนวาร์ดี้เล่นดีแทบไม่เชื่อว่าอายุเท่านี้โอเคแต่เป็นสำรองเท่านั้นนะเราสามารถขายลากาเซตและลงทุนในตำแหน่งอื่นๆได้เรามีโอบา มาติเนลลี่ เอนเคเทีย บาโลกัน ในตำแหน่งกองหน้าอยู่แล้ว เมอร์เทนสามารถเล่นได้ทั้งกองหน้าและปีก ดังนั้นมันจึงเป็นโบนัส เขาเป็นผู้เล่นที่ดีในทีม และทำไมจะไม่เอาล่ะ ฟรีนะ เป็นการเซ็นสัญญาที่ดีถ้ามันเกิดขึ้น ฉันอยากให้มันเกิดขึ้นในฐานะนักเตะที่จะเข้ามาเสริมทัพเพิ่มเติม ไม่ใช่มาแทนใครโดยตรง เราควรมองหาคนที่เด็กกว่า และเก่งกว่ามาแทนลากาเซตสูงสุด 2 ฤดูกาล เมอร์เทนได้ออกสตาร์ท 12 นัด และเป็นตัวสำรองอีก 8 นัด ในกัลโซ่เซเรียอาให้กับนาโปลีซีซั่นนี้ โดยทำไป 6 ประตูกับ 4 แอสซิสต์จากการรายงานของฮูสกอร์ โดยกองหน้าวัย 32 ปี ได้บันทึกชื่อของตัวเองในประวัติศาสตร์ของนาโปลีเมื่อเดือนตุลาคม เมื่อ 2 ประตูที่เขายิงเรดบูลซาลบวกในแชมเปี้ยนลีกทำให้เขาแซงดิเอโกมาราโดน่าเป็นเจ้าของสถิติทำประตูสูงสุดให้กับสโมสร เชื้อระบาดทำให้ฟุตบอลลีกใหญ่ในยุโรปต้องระงับการแข่งขันชั่วคราว แต่นั่นไม่ได้หยุดบรรดาสโมสรจากการมองไปข้างหน้าในช่วงซัมเมอร์และการมองหาข้อเสนอที่เป็นไปได้เพื่อกลับมาพัฒนาทีม และอาร์เซนอลภายใต้การทำทีมของมิเกล อาร์เตต้าก็กำลังโดนจับตามองอยู่ไม่น้อย เมื่อปีแอร์ อเมริก โอบามยองอยู่ในช่วง 12 เดือนสุดท้ายของสัญญา และอาจจะย้ายทีมออกไป เมอร์เทนสามารถเล่นได้ทั้งกลางสนามและริมเส้น เขาอาจจะเป็นนักเตะตัวปลอบใจที่ดีให้แฟนๆ กรณีโอบามยองย้ายทีม โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วเมื่อได้มาแบบฟรีๆ ผู้เล่นปืนปัดทันควันอาร์เซนอลเจรจานักเตะขอลดค่าเหนื่อย 12.5% 1 ปี นักเตะของอาร์เซนอลพร้อมที่จะตอบรับการลดค่าเหนื่อยในช่วงสภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อ แม้ว่าจะเพิ่งปฏิเสธข้อเสนอเบื้องต้นจากทางสโมสร ตามรายงานจากเดลี่เมล บอร์ดบริหารของอาร์เซนอลได้ยื่นข้อเสนอขอลดค่าเหนื่อยนักเตะทั้งทีมลง 12.5% เป็นระยะเวลา 12 เดือน นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป หากไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรป แต่กรณีที่ได้ไปเล่นยูโรปาลีกจะลดค่าเหนื่อยลง 7.5% ข้อเสนอดังกล่าวถูกปฏิเสธไป อาร์เซนอลไม่สามารถผ่านไปเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมา 3 ฤดูกาลติดต่อกัน และมีโอกาสที่จะเป็น 4 ฤดูกาล ซึ่งเวลานี้อาร์เซนอลอยู่ในอันดับ 9 ของตารางคะแนน มีแต้มตามหลังเชลซี ทีมอันดับ 4 อยู่ 8 คะแนน แต่เชื่อว่าทีมอันดับ 5 ก็มีโอกาสที่จะได้ไปแชมเปี้ยนลีก หากแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกแบนจากฟุตบอลยุโรป ก่อนหน้านี้มีเพียงเซาแฮมป์ตันและเวสต์แฮมที่สโมสรสามารถตกลงเรื่องการลดค่าเหนื่อยกับนักเตะได้สำเร็จ โดยทางทีมนักบุญตกลงลดค่าเหนื่อย 10% เป็นระยะเวลา 3 เดือน ส่วนทางเวสต์แฮมลดค่าเหนื่อยราว 30% เป็นระยะเวลา 5 เดือน เวลานี้อีกหลายสโมสรที่กำลังเจรจากับนักเตะของตัวเองในการขอลดค่าเหนื่อย ส่วนทางอาร์เซนอลเองจะมีการกลับมาเจรจากับนักเตะอีกครั้งในสัปดาห์นี้ เมอร์สันแนะโอบามยองอยู่ปืนต่อ เตือนย้ายทีมแล้วระวังโดนลดความสำคัญ พอเมอร์สัน อดีตนักเตะทีมอาร์เซนอลได้ส่งข้อความไปถึงปีแอร์อเมริกโอบามยอง หลังจากที่ศูนย์หน้ารายนี้ตกเป็นข่าวย้ายออกจากเอมิเรตในช่วงซัมเมอร์ บาร์เซโลนาตกเป็นข่าวอย่างหนักกับโอบามยอง ที่เป็นผู้เล่นตัวความหวังสูงสุดของทีมไอ้ปืนใหญ่ ซึ่งเจ้าตัวนั้นทำไปแล้ว 61 ประตู ในการลงสนามทุกรายการ นับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากบรุเซียดอร์ทมุนด์ในปี 2018 โดยดาวเตะวัย 30 ปี คงเหลือสัญญาเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้ว่าอาร์เซนอลจะพลาดการไปเล่นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า ซึ่งทางเมอร์สันเชื่อว่าดาวเตะชาวกาบองควรที่จะอยู่ที่เอมิเรตต่อไป พร้อมเตือนเจ้าตัว มันง่ายมากที่จะบอกว่าย้ายไปทีมอื่น สโมสรที่มีความทะเยอทะยานมากกว่า และชนะมากมาย แต่ไม่มีถ้วยแชมป์มาครอง โดยเฉพาะการมีทีมที่เหนือกว่าใคร อย่างลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ด้วย อายุของโอบามยองตอนนี้ ตัวเขาจะได้ลงสนามในทุกสัปดาห์ให้กับอาร์เซนอล แต่ถ้าเขาย้ายไปอย่างแมนยูหรือที่ไหนสักที่ ถ้าเขาเล่นได้เลวร้ายสัก 4-5 เกม เขาจะหลุดออกจากทีมทันที เขากำลังได้ลงเล่นทุกสัปดาห์ที่อาร์เซนอล และเมื่อคุณกำลังเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของอาชีพ 2-3 ปีสุดท้าย คุณจะมีความสุขในการได้ลงเล่นฟุตบอลมากกว่า เขี้ยวเล็บยังมี ลูกากูเผย ลีลาซ้อมอองรีสุดยอด สมัยเข้าแคมป์เบลเยียม โรเมลู ลูกากู เปิดเผยว่าเธียรี่ อองรี ยังคงเป็นต้นแบบในการเล่นฟุตบอลของเขา แม้จะแขวนสตั๊ดไปแล้ว และยอมรับถึงการเขินอายของอดีตดาวยิงชาวฝรั่งเศส เมื่อตอนที่ซ้อมกันในทีมชาติเบลเยียม อองรี ตำนานกองหน้าของอาร์เซนอลที่ทำได้ 175 ประตูในพรีเมียร์ลีก โดยทำหน้าที่ผู้ช่วยโค้ชให้กับโรเบโต มาร์ติเนส นายใหญ่ของทีมชาติเบลเยียมในปัจจุบันตั้งแต่ปี 2016 หลังจากการระบาดของเชื้อทำให้การแข่งขันเกือบทั้งโลกต้องเลื่อนเกมการแข่งขันออกไป ลูกากูได้เข้าร่วมตอบคำถามกับพูม่าแบรนด์กีฬาชื่อดัง และกล่าวในอินสตาแกรมร่วมกับอองรี ผมคิดว่าในทีมชาติเมื่อคุณได้อยู่ในทีมสำหรับพวกเราเหล่ากองหน้า พวกเราอาจจะมีช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่เคยมีมากับการแข่งขันที่นั่น ลูกากูกล่าว ทุกคนได้เล่นในระดับสูง ขอบคุณสิ่งนั้นด้วย พวกเราต้องการทำให้ดีที่สุดตลอดเวลา เพื่อคว้าชัยชนะ แม้คุณจะอยู่ในเกมการแข่งขัน และในรายการนั้น มันอาจจะมีส่วนที่สนุกอยู่บ้าง เมื่อการที่คุณแขวนสตั๊ดไปแล้ว แต่มันไม่ได้ถูกปรากฏออกมาให้เห็น อองรียิ้ม และกล่าวว่าบางครั้งไม่ใช่ทุกครั้ง แค่บางครั้ง ลูกากูกล่าวต่อว่า ผมจำได้เมื่อตอนที่พี่ชายของผมมา และเขาชอบให้คุณแสดงทักษะออกมาในการซ้อม แต่ผมไม่อยากจะพูดชื่อออกมาเลย กับการอยู่นอกสนาม ไม่ อองรีกล่าว พร้อมกับท่าทางเขินอาย ลูกากูกล่าวต่อว่า จอร์แดนน้องชายมาหาผม เขาเข้ามาแล้วพูดว่า รอม ผมพร้อมเจอกับคุณแล้ววันนี้ เขาเหมือนกับคนบ้าเลยว่ะ บ้าจริงๆ